เอานะครับผมสวัสดีคนเลยนะฮะวันนี้นะครับอยู่กับผมที่สองชามนะครับวันนี้กับพี่แฟนใกล้ทำทุกคนเฮ้ยพี่
เออใช่ใช่ยิงยิงเอ้ยเป็นไงเป็นไง
เอ้ยใจเย็นใจเย็นเอ้
แล้วมัน
เออ
ยเฟี้ยวอ่ะนี่ไง
ยิงไงวะ
เอ้
ยิงงี้เออเอ้ยอย่าเพิ่งยิงกันอย่าเพิ่ง
ย
อ๋อ
ยิงกันวันนี้นะครับผมทุกคนเห็น
เออมึงยิงเป็นปะเนี่ย
อ๋อ
พวกเราถือปืนนะครับจริงๆอ่ะคุณอาจจะคิดว่าพวกเราถือปืนมาเล่นเกมยิงปืนกันไม่ใช่ครับทุกคนวันนี้นะครับผมมอนเอ็กเซนไฟเยอร์เป็นพิธีการพิธีกรในวันนี้นะครับผม
ครับ อ๋อ
ว้าว
ว้าว วันนี้นะทุกคนวันนี้นะครับเราจะ
ว้าวปืนลูกซอง
พาทุกคนนะครับผมไปสู่โลกแตงโมกันนะฮะ
เอ้ยจริงดิ
โลกแตงโม
ใช
มีโล่กนี้ด้วยเหรอ
อืม
ใช่
โอ้โหตายเดี๋ยว
อืม
ไอ้ตายไปแล้วเราจะทำการสร้างมิติโลกแตงโมก่อน
เดี๋ยว อ๋อประตูแตงโมงั้น
โอ้โห ต้องใช้แตงโมด้วยนะ
เอ้ใช้แตงโมทำประตูอย่างเงี้ย
อ่าเหมือนทำ
ไปจัดดิจัดดิจัดดิ
สอง
เหมือนทำประตูนรกอะเหรอ่
ใช เอาหนึ่งนะกิฟสิบสองไท
โอ้สุดยอดเลยครับ
อ้าว
ม์เมลอนเมลอนหมดโทษโทษโทษ
<chuckles> ไม่พอ
อ่ะนี่นะฮะโว้
อ่
วเราจะไป
เอ้
า
สู่โลกแตงโมกันนี่
ย โอ
โอ้ my god
้
แล้ว
นี่เหมือนโลกประตูสวรรค์เลยครับเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไอแดงเลยฮะ
หันหลัง
โอ
เฮ้ย
<chuckles>
้
นั่นอะไรอ่ะเดี๋ยวโอ้โหพาทิตแตงโม
เฮ้ยพี่เข้าโลกก่อนเข้าโลกก่อน
โอ้
มาเข้าโลก
ไปไปไปฮึบ
เอา
เออ
ไป
เฮ้ย
เออที่ไหนเนี่ย
เฮ้ย เอาทำไมเราอยู่ไหนอ่ะ
เรา เราติดอยู่ในต้นไม้แตงโม
เอาติด ไม่เฮ้ยแล้ว
โอ้
เออ
ตัวอะไรล่ะ
เอ้ยหมาแตงโม
เอา เฮ้ยไหน
นี่
มาแตงโม
ตั้ง
โอ้
เออ
ว้าว
เออโอ้ได้แตงโมด้วย
เดี๋ยววันนี้เราจะมาทดลองนะครับกันในการยิงม้าแตงโม
โอ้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 
เอาพี่เอาเยี่ยวดิสวัสดีครับผมมอนเอ็กเซนไฟเยอร์นะฮะวันนี้เรายิงหมาแตงโมกันนะ
เอา เอ้ ย
เฮ้ย
โอ้เย
เอ้อโอ้บักแตงโมอีกแล้ว
ระวังระวัง
ดูนี่สิครับว้าวสุดยอดไปเลยนะฮะทุกคน
เออ
เออก็แรงก็แรงเอ้ยเอ้ยม้า drop แตงโมด้วยว่ะ
เออมาแตงโม
เออใช่
เรามีอาหารกินแล้วทุกคน
พี่เฟรมระวัง
อืมอ
พี่เฟรมระวัง
อู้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 
ืมอืมอืม
ไปพี่ที่นี่ไม่ปลอดภัยเลยผม
เกือบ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 
ไปไปไป
ว่านะวันนี้นะครับผมจะพาทุกคนมาทัวร์โลก
เออทำไมมันเกิดเยอะ
เฮ้ยแล้วแล้วไม้นี่คืออะไรอ่ะ
แตงโมกันนะฮะ คือต้นไม้นี่
ฮะ
น่าจะเป็นบล็อกบล็อกคอร์สบล็อกคอร์ส
เออ
อ๋อ
ใช่
เฮ้ยพี่แต่รู้สึก
แล้วไอ้ตรงนี้
แล้ว
ว่าที่นี่จะมีแต่แตงโมเนี่ย
มีฮะ ใช่
ใช่
แล้ว
ต้นแตงโมแบบเยอะมาก
เอ้ยพี่โอ้ยพี่พาลง
โอ้โห
เออ
มาลงมาแตงโม
ฮะ
ไหนเฮ้ยเดี๋ยวน้ำน้ำสีแดง
นี่ น้ำแตงโม
โอ้น้ำน้ำแตงโมโอ้โหไอ้อยากกิน
อ๋อ อื
เออ
ม
โอ้สุด
เออ
อร่อ
นึกถึงนึกถึงนึกถึงอะไรเลยรู้ป่ะ
ย
อะไร
นึกถึงโทริโกะ
อะไรอ
เออใช่เหรอ
อ๋อ โซดาไงโซดา
เอานะฮะวันนี้นะฮะเราจะทำการทดลองยิงลงมาแตงโมกันนะฮะมาดูว่าเป็นยังไงไป
<chuckles>
ไอ้ดูขี้เป็นแตงโมด้วย
ดูกันเลย
ทำไมโหดร้ายจังวะ
โอ
เอ้
ฆ่าฆ่าแตง
ย
้
ฆ่าโลมา
เฮ้ยแบบว่า
เออโอ้โหอร่อยจังเลย
เอ้ยเอ้ยพระอาทิตย์แตงโมใกล้ตกแล้ว
<chuckles> ดวงจันทร์แตงโม
ไอ้ข้างล่างคืออะไรอ่ะ
เออ
ดวงจันทร์แตงโมฮะ
ดวงจันทร์แตงโม
ฮะ
ข้างล่างอ่ะน่าจะเป็น
มันคืออะไรอ่ะ
ไหน
รู้สึกว่าจะเป็น้
อู
น้ำน้ำแตงโมขนาดใหญ่พี่ลองลงไปดิ
โอ้โห
โอ้เฮ้ยได้ได้ได้
ไอ้พี่เฟรมแกะพี่เฟรมแกะแกะ
ไหนไหนไหน
ไหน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 
แกะอยู่นี่พี่
ไอ้ทำไมแกะไม่กลายเป็นแตงโมอ่ะ
ไหนวะ
นี่ไงผม
ไหนอะ
น่ะตัวนั้นน่ะ
ยิงนี่ก่อน เอ้ย
ไหนแกะ
นั่นน่ะ
เฮ้ยทำไมตรงนั้นมันมีโต๊ะคราฟด้วยอะ
เอ้ยเราว่าเราเคยมาเราเคยมาเคยมาที่นี่มาก่อน
ไอ้ตัวครับมึงเหมือน เราเราตามรอยใครสักคนหนึ่งเว้ย
<chuckles> เออตรงนั้นคืออะไร
เฮ้ยเฮ้ยหรือว่า
เฮ้ยเฮ้ยกูไปไม่ได้วอดอ่ะ
ไม่
โอ้
โอ้ย
ตกโอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอ้
ไม่ได้เลย
น้ำนี้รู้สึกว่าอร่อยดีนะเนี่ยเป็นรสชาติแตงโมซะด้วย
เฮ้ยพี่ไอ้ไอ้ทามแกะแตงโม
ฮะโอ้โหขาแตงโม
ไหน
นี่นี่พี่
เอ้ยเออว่ะ
แกะแตง
เอ
เฮ้ย
เอ้า
อ
ผมว่านะรู้ผมรู้แล้วทำไมถึงมี
เอาได้อะไรอะ
ไอ้แกะ
โต๊ะครับทุกคน
ทำไมวะ
ทำไม
รู้สึกว่าต้องมี ต้องมีคนคนหนึ่งมาที่นี่ก่อนเราแน่ๆเลย
โอ้ยกด
เฮ้ยเขาคือใครอ่ะ
เออ
ทุกคนน่าจะรู้กันอยู่นะ
สวัสดีครับผมเต้เซไฟ
แต่เป็นไฟเยอร์นะ
เออเออเออ
โอ้ย
คนนี้นี่เองเหรอ
โอ้ทุกคนดูนี่สิ
เอ้ยเดี๋ยวนี้กินเนื้อ
เอ
เนื้อวัวแตงโม
เอ้ยพี่แฟมหมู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 
อ
โอ้โอ้
คิด
แตงโม
โอ้โอ้โอ้ว้า
เออ ลาก่อน
เอา
อ้าว
ไอ้ไอ้ไอ้
เสีย
อ้าว
ไทม์ขังคาวแตงโม
ไม่เกิดไกลเลยว่ะ
เอ้ย
พี่เฟรมขังคาวแตงโม
เออ
ไหน
นี่
เฮ้ยนั่นมันข้าวแตงโมโอ้โห
โอ้โห เฮ้ยถ้ายิงโดนนี่เทพมาก
เหี้ย มึงมี
ใจ
เลยนะเนี่ย
ทุกอย่างเป็นแตงโมหมดเลย
เออ
เออ
เลยไงวะเนี่ย
เออ
เออโคตรโคตรเท่
เออไม่โดนว่ะ
เหี้ย
โอ
ผมรู้
โอ้
้
ผมรู้แล้วพี่ใครที่มาสำรวจที่นี่ก่อนน้องๆคอมเมนต์ไม่ได้นะฮะจะ
ยิงยากมากเลยค้างคาว
โอ้
มีแค่ผู้เดียวที่มาสำรวจ
เขาคือนักเขาคือนักล่าแตงโม
โอ้
อยากจะเป็นใหญ่
อารยธรรมแตงโมที่นี่มันดูช่างงดงาม
เฮ้ยบอล
เออ
เหลือเกิน
เราปรับตอนเช้าดีไหมมันดูมืด
เออได้พี่ได้
เออไม่มืดนะพี่ปรับมูดี้เปล่าโอ้
เออซอมบี้
ๆไม่
โหเต็ม
ซอมบี้กินซอมบี้
เอ
เลย
อโอ้ยโอ้โห
อืม
อือหื
เขียวเลยอ่ะดูดิเขียวอือ
อ
โอ้ยมันไม่ใช่แตงโมละเป็นอย่างอื่นแทน
เฮ้ยจ้า
ฮึบ
อืมอืม creeper creeper
ไอ้นะไอ้น้ะ
โอ ยไอพี่พี่ว่าเราสามารถแตงโม
เอ้แต่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เหมือนเรา
ทำทำเราแตงโมทำเกาะได้ป่ะ
เฮ้ยอะไรวะ
ฮะ
ฮะ
เราแตงโมมาทำชุดเกาะได้ป่ะ
เฮ้ยลองดูดิ
ไม่แน่นะเออลองลองลอง
เฮ้ยลองดูลองดูลองดูม่อนลองดูอะไรอะไรก็เกิดขึ้น
เร็วหนึ่ง
เออ
ได้เพราะนี่คือโลกแตงโม
ลองทำดูลองทำดู
เออเอาหนึ่งก่อนครับต้องครับก่อนต้องครับก่อนต้องครับเออเดี๋ยวเรา
เออเอออ้าวแล้วเราไม่ทุบไอ้ตามรอยคนเมื่อกี้มา
เออ
มามาเออว่ะเราลืมเราลืม
เอ้ยไม่ได้ไม่ได้มันคือนี่ไง
อ๋อมันคือ
มันคืออะไรมันคืออารยธรรมเว้ยอารยธรรม
ฮะ
อ๋
ของ
ใช่มันคืออารยธรรมเขา
อ โอเคโอเค
เออ
เดี๋ยวนี้
ไหนเอาแตงโมมาแล้ว
ทำไม่ได้ว่ะชุดเกาะแตงโม
อ่ะจบแล้ว
ไหน
ไม่ได้ไม่ได้
เฮ้ยเราทำอย่างอื่นแตงโมได้ไหม
โอ้น่าเสียดายจริงๆเลย
อืมโอ้
แหมน่าจะทำได้
ไม่ได้ไม่ได้
โอ้
เราต้องทำเราต้องคัดเป็นลูกแตงโมก่อนเป้าถึงจะทำชุดเกราะได้
นี่ไง
เออ
ได้ผมครับลูกแตงโมนั่นแหละผมก็ยังทำไม่ได้
อ้าวเหรอโอ้น่าเสียดายจริง
อ๋อไม่ได้โอ้เซ็งเลย ใช่
เฮ้ยเราเรา
แหมไม่งั้นนะเราเป็นนักรบแตงโม
เราจะไปไหนเนี่ยม่อน
เราแต่ไม่ผมว่าเราต้องทำการลองวิ่งหาดูก่อนว่าในนี้มีอะไรบ้าง
โอ้พวกนี้ก็ดีนะเรามีน้ำแบบแตงโมกินได้ไม่จำกัด
อืม
<laughs> จะได้เหรอวะ
โอ้แล้วตดทุกวันบอกตรง
แต่แต่ก็กินก็อาจจะเบื่อได้นะเนี่ย
เออผมว่าเราผมว่าเราน่าจะเบื่อน้ำแตงโมแล้วเนี่ย
เออ ไอ้อะอ้วนตาย
เออ เราไม่เบื่อเอ้ยถึงเราจะเบื่อได้แต่คนคนหนึ่งเขาไม่เบื่อ
เออมันตกเว้ย
ไอยพี่ผมขอลอง
อ้าว
ลาก่อน
Wither มาหน่อยได้ป่ะ
โอ้ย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 
Wither นี่นะ
เอ้ยมัน ไอ้ตัวนี้มันไม่เป็นแตงโมโอ้โหไอ้ตัวผิดโลก
ไม่เห็นเป็นเลยอ่ะเออ
เออผิดโลกเราเนี่ย
เอ้ยลองลองเป็นแก๊สว่าแก๊สอาจจะเป็นแตงโมก็ได้
โอ้โห โอ้ยิงเอ้ยเฮ้ยวิทวิทวิท
เออ Wither ไม่ใช่ว่ะ Q S E
วิเทอร์วิเทอร์
ไหนไหนไหน
เฮ้ยเสียงอะไร
Wither ที่ไหนอะ
อ๋อนู่นไงทางนู้นน่ะ
เออตายไปแล้ว
อ้าวตายแล้วเหรอ
โอเคโอเค
เอ้ยพี่ลองสัตว์ตัวใหม่เอาอยากลองตัวไหนอยากลองตัวไหนอยากลองตัวไหน
เออ
เออไอ้แก๊สแก๊ส
ครับ แก๊สแก๊สเออแก๊ส
แก๊ส
เออเผื่อมันจะยิง
แต่โอ้ไม่แตงโมโอ้โหมันยิง้กู
โอ ไม่เป็นไรพี่ผมขาดแล้วพี่เอ้ย
โอเคโอเค
มันไม่ยิงแตงโมให้เรา
เออเออ
โอ้ผมนึกว่ามันยิงแตงโมทุกคน
อ่ะโอ้น่าเสียดายจริงๆโอ้โหหมาป่าไม่เป็นแตงโม
ป่าไหน โอ้มาป่าธรรมดาดู
โอ้เอ้ยพี่พี่พี่เราเราเข้าสู่ไบโอมแตงโม
เออ
jungle
ไหน
โอ้โห
นี่แต่
เฮ้ยไปโอ้โหแตงโม jungle เลยว่ะ
โอ้โห โอ้โห
เฮ้ยพี่พึ่ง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 หลัง
เฮ้ย
ฮะ
พึ่งหลังพึ่ง
ได้ได้ได้พึ่งแตงโมใช่ปะ
ไหน ไหน
ไม่พึ่งธรรมดาไอ้มึงนอกคอไอ้พึ่งโง่
ไหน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 
เอาโถเอ้ย
ตาย
โอ้จบแล้ว
พึ่งธรรมดาแล้วรังมันอ่ะ
เออ
ไอ้พี่เราเจอต้นไม้แล้วไงพี่แฟม
ไหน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 เออเรา
ฮะ
นี่ไง
มีต้นไม้ละ
โอ้โหเออเนี่ยแหละต้นไม้ที่ดี
ผม ผมว่านะต้นไม้นี่น่าจะเป็นอารยอารยธรรมจากข้างในเลย
โอเคโอเคเราฟาร์มไว้ก่อน
<laughs>
เออ
จากชายผู้มาบุกเบิกโลกแตงโมคนแรก
แหม
ใช่เขา
ชายที่ชื่อว่าเฟ่เฟฟเฟอร์
เอ
เออ
อคนนั้นแหละนะ
เออ
โอ้โห
โอ้โหโอเคเราขุดไม้กันดีกว่า
เขาเป็นคนคิดค้นคนแรกเลยด้วยสำหรับโลกแตงโมเนี่ย
ชิงชังเหรอพี่
ฮะ
<laughs> ไม่รู้
เออผมว่าเขาโหดมากนะ
เออ
เออ
เอ้ยขนนกแก้วไม่เป็นว่ะ
นกแก้วอันนี้
เอ้ยแต่ทำไมแมวแมวแมวไม่เป็นแล้ว
อืม
ไม่อันแมวแมวป่ามันเป็นแมวป่า
แมวมันเป็นที่แบบเลี้ยงแล้วอ่ะเออถ้าเป็นแมวที่เลี้ยงแล้วมันจะไม่เป็นอ่ะ
อ๋อ
แต่ถ้าเป็นแมวป่ามันจะเป็น
อ๋อต้องเป็นแมวแมวป่า
แมวแตงโม
ใช่
ใช่แมวแตงโมแตงโม
ใช่
ความตก
ของเรา
ใช่เนี่ย
มันไม่มีไบโอมอื่นแล้วเหรอมอน
ผมว่านะ
มันต้องมีแหละ
น่าจะไม่มีแล้วป่ะคือแบบ
ภูเขาไม่มีแล้วเหรอ
เออ
รู้สึกว่าไป
อาจจะเป็นมีภูเขาแตงโมไหม
โอ้
ไปโอของเราน่าจะมี
<laughs> ภูเขาแตงโม
เอ้ยพี่แฟม
เออ
อะไรวะ
เชี่ยพี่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 
อะไรอ่ะ
นี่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 
อะไรอ่ะ
นี่นี่นี่ดูนี่บ้านหมู่บ้าน
มันคืออะไร
เฮ้ย
แตงโม
โอ้โห
ไหนโอ้
อะไรจะทำของเต้เซนไฟเยอร์
อุ้ย
โอ้โห
โอ้
น่าจะเป็นบ้านเขาก็ได้อาจจะ
อารยธรรม
เอ้ยพี่
เป็นบ้านเขาแล้วลองลองไปดู
นั่นมันอารยธรรม
มาพี่พี่มาดูมาดูโอ้โหเชี่ยทุกคนอะไรจะทำเต้เซนไฟเยอร์
ลองไปดู วู้
อารยธรรม
เออเราเข้าไปดู
โอ้โห
อารยธรรมไอ้
เดี๋ยวมอนมอนลงมาได้ลงมาได้
โอ้
เดี๋ยวลงมาเดี๋ยวลงมา
เอาทุกคน
เออเออเออ
อ้าว
อ๋อทำตายอะไรจะทำของเต้เซนไฟเยอร์พี่
เออ ใช่แล้วเราจะขึ้นไปไงมอน
อ้าว
เออกูก็ไม่รู้เหมือนกันนะพี่เอ้ย
นี่เราตีตรงนี้ได้เอาไม่ได้
ไม่นะกระสุนหายไปแล้ว
เอาเยอะ
ไม่ได้ไม่ได้แล้ว
ไอพี่ผมผมรู้หนังขึ้นแล้วผมรู้หนังขึ้นแล้วนี่นี่แบบ
บันไดมาดิบันไดได้ปะ โอ้นั่นมัน
อ้าว
<laughs> นี่บันไดบันไดแตงโม
โอ้ว้าวเยอะเนี่ยไงทุกคนนี่เราอยู่ในอารยธรรมโลก
เออ โอเค
แล้วเราจะเจอกล่องไหมเนี่ยเดี๋ยวนี้
แตงโมกัน ไม่รู้อ่ะ
โลกที่ล่มสลาย
หรือว่าไม่มี
อย่าถามกูกูก็ไม่รู้เหมือนกันพี่เต้จะทิ้งอะไรให้กูหรือเปล่าวะเราพี่ว่าพี่ว่าพี่เต้ทิ้งอะไรให้เราปะ
เออ
ไม่น่าจะมีนะพี่ว่าเขาน่าจะ
เอ มันมันมีทางขึ้นอีกนี่
เอาไปหมดแล้ว มันมีทางขึ้นว่ะ
พี่เต้ทิ้งอะไรให้พวกเราปะ
อ่ะ
เหมือนพี่เต้ไม่ได้ทิ้งอะไรไปเลยอะทุกคน
สวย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 
ไม่มีอะไรเลยอ่ะมีแต่นั่งร้านอ่ะ
ใช่ใช่อาจจะมีอะไรที่ชั้นสุดท้ายก็ได้
เดี๋ยวดูดิ
อืมมีแต่นั่งร้านอ่ะไหนลองขึ้นไปดู
ไม่พี่เต้ไม่ได้ทิ้งอะไรให้เราเลยพี่
ลองไปดูลองไปดู โอ้
โอ้ดูดิ
ไม่มีอะไรเลย
น้อง
แต่เราสามารถอยู่นี่ได้เฮ้ยข้างบนสวยอะสวยจัดเลย
ๆใช่เหรอไหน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 ทีพี
อ๋อเหรอ
เออมันไม่มีอะไรเลย
ไอ้พี่พี่
อ้าว
เออนี่ไงเรานี่ไงเราก็สามารถมองโลกแตงโมจากมุมมองข้างบนอะไร
อุ้ยดูดิ พระจันทร์แตงโมเป็นลูกกลมๆไปแต่พระอาทิตย์
เฮ้ยถาม
โอ้โห
แตงโมจะเป็นลูกสี่เหลี่ยม
พระเจ้าแตงโม
โอ้โห
เท่
โอ้โห
จะจัด
เชี่ยอะไรเนี่ย
แต่ทำไม ทำไม
เออ
เออมัน
นี่เราสามารถเอาชีวิตรอดในโลกแตงโมได้เลยเนี่ย
โอ้พี่
เออ
ก็จริงเพราะว่ามันมีแบบมีโอกาสที่
นี่มันคือโลกแตงโมร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
มีไม้ด้วยอ่ะเออ
และอย่างเราสามารถอยู่ตรงนี้ได้อะ
ไอพี่ ป่าไผ่
ฮะ
เออ
นู่นป่าไผ่
โอ้โห ตรงนู้น
ไปดูอ่ะ
เยอะมากด้วย
เออป่าไผ่ป่าไผ่
งั้นต้นไม้มันก็เป็นแตงโมสิ <laughs> แพนด้า
โอ้ ไม่รู้เลยเราลองดู
ไอ้เหี้ยไม่ได้ธรรมดาไม่ได้ธรรมดา
เออ ลองดูดิ อ๋อโห
โด ทำไมแพนด้าเป็นแตงโมเนี่ย
นี่นะนี่น
เฮ้ ย
เอ
ะ
อ
เอามีไผ่ drop ด้วยไหม
ผมว่าทุกคน
จบแล้ว
ที่นี่มันคือแบบอารยธรรมแบบเขาเรียกว่านะอารยธรรมกรีกแตงโม
ใช่โลกแตงโม
โอ้
โบราณ
แตงโมโบราณ
มีหินด้วย
เออ
แต่แต่พี่ชอบมากเลยแต่ไอ้ดวงอาทิตย์แตงโมเนี่ยเฮ้ย
ทำไมอะ
<chuckles>
เออเท่นะ
มันแบบ
เออ
เว้ย
<tsk> โอ้มันดูแบบมีสไตล์
โคตรเท่
ดวงจันทร์ด้วยดวงจันทร์เป็นแบบกลมๆเออ
หล่อเท่มากเลยฮะ
เฟี้ยวเฟี้ยว
ตอนนี้เรามีทั้งแตงโมเหลี่ยมแล้วก็แตงโมกลมๆด้วย
ใช่ครับทุกคน
<chuckles>
<chuckles>
อะไรวะนั่นอะได้เหรอ
แตงโมเหลี่ยม
เออมันไม่มีอะไรแล้วอะเนาะลองบินดูลองบินดู
เฮ้ย
อืม
เฮ้อ
อืม
เป็นไงทุกคน ฮึบ
อืมมันก็ค่อนข้าง
<chuckles> ค่อน
เอ้ย
ค่อนข้างมีแต่แตงโม
ข้างที่จะตลก
เออ
ใช่
แหม
ไอ้เฟม
รู้สึกข้าง
เออ
พี่เฟมพี่เฟมผมว่าเรามีอะไรเสริมนิดนึงพี่เดี๋ยวขอตัด
อืม
อะไรวะ
ก่อนแป๊บนึง ตัดก่อน โอเคครับทุกคนครับคือว่ามันก็จะเป็นเวอร์ชันเก่าอยู่ทุกคนคือรู้สึกว่าในเจ้าของ
อืม
Data Pack อ่ะเขายังไม่เอาไอ้เจ้าตัวรูปของชุดเกราะแตงโมดาบแตงโมโล่แตงโมอะไรพวกนี้มาเดี๋ยวผมจะแปะรูปให้ทุกคนดูนะครับว่าจริงๆมันมี
ใช่ครับผม
โอ้
ในอนาคตนะครับผ้ม
โอ ยทับโอ้ยจะตกใจ
น่าน่าเสียดาย
โอ้ถือว่าเสียดาย
เออน่าเสียดายจริงๆเลยนะ
คือถ้าเกิดมีพวกของแตงโมมีทั้งอีไลท่าแตงโมด้วย
ไก่
นะครับผมมันจะเป็นโลกแตงโมที่สมบูรณ์แบบมากทุกคนเนี่ย
ใช่เหรอ เออตอนนี้มันยังไม่สมบูรณ์ใช่ไหม
ใช่เพราะว่าไอ้ Data Pack เนี่ยผมอะไปดาวน์โหลดมาตอนที่มันยังเป็นแค่
อืม
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ไงมันยังไม่ร้อยเลย
อ๋อ
นั่นแหละทุกคน
แสดงว่าโลกนี้เขาจะทำเพิ่มอยู่ใช่ไหม
ใช่เขาจะเขาจะทำเพิ่มมีโอกาสเขาตอนเนี้ย
โอ้แสดงว่า
<chuckles> โลกแตงโมเลยด้วยเว้ยทุกคน
คือไอ้ไอ้นั่นน่ะไอ้เรื่องของไอ้เขาเนี่ยนะไอ้พวกอาวุธชุดอะไรพวกเนี้ยมันเพิ่งอัปเดตเมื่อวานเอง
เออ
อ๋อเลยยังไม่ได้
เออไม่ไม่ใช่เมื่อวานดิไม่ถึงวันด้วยซ้ำพี่
โอเคโอเค อ๋อ
นั่นแหละ
โอ้เสียจุยไม่ได้เล่น
โอ้โหนั่นแหละครับทุกคนครับก็ประมาณนี้นะทุกคนก็สำหรับใครที่ชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ใช่ไหมพี่
<chuckles> ใช่ครับผม
คนหนึ่งไลค์นะครับผม
นะ ก็คนละสิบไลค์ไป
เอ้ยคนละสิบไลค์ไป
เอ
<chuckles>
อ
เอา
เกินไป
เอาดีไม่
เกินไป
<chuckles>
เอาดีสำรองน้องมากดด้วยกันนะ เออ
<chuckles>
ใช่ใช่ใช่ใครมีสำรองก็มากดด้วย
ใช่
กด
ได้ครับผม
ครับผม
ให้เยอะๆเลย
รู้สึกไงบ้างรถแตงโมคอมเมนต์ไว้ได้นะครับนะเดี๋ยวเราจะไปอ่านกันนะครับผมโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้ากันนะครับสวัสดีสวัสดีครับไปละบาย
<chuckles> ใช่ครับผม บ๊ายบายครับผม
แชร์คลิปนี้เดี๋ยวพี่เต้เว้ย
อืม